สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ครับ
สวัสดีครับกับผมนายก้องพยากรศรีนาคเลขที่1ครับ
สวัสดีครับกับผมนายจิรัตน์เจริญพจน์เลขที่3ครับ
สวัสดีครับกับผมนายพงศ์พนินอุ่นล่าเลขที่10ครับ
สวัสดีครับกับผมนายณัฐพลแสงเสนเลขที่37ครับ
สวัสดีครับ
กับผมนายวัชรพงษ์น้อยแสงเลขที่39ครับ
สวัสดีครับ และกับผมนายชยานนท์กองสุวรรณเลขที่ 28 ครับ ปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์นะครับ คือการเกิดปฏิกิริยาทางเคมี ที่มีโมเลกุลขนาดเล็กที่เรียกว่ามอนอเมอร์ มารวมกันเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ที่เรียกว่าพอลิเมอร์ โดยที่มอนอเมอร์จะเรียงตัวกันเป็นสายโซ่ยาวนะครับ ส่วนการเกิดพอลิเมอร์เกิดแบ่งออกได้เป็นสองประเภทหลักๆนะครับ 1. ปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบเติม และ 2. ปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบควบแน่นครับ จบแค่นี้ครับ
ครับ ต่อมาจะเป็นปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบเติม ปฏิกิริยาแบบนี้จะเกิดขึ้นเมื่อโมโนเมอร์ที่มีพันธะคู่มารวมตัวกัน โดยที่โมโนเมอร์จะเข้าหากันต่อเติมกันเป็นสายโซ่ตรงยาวไปเรื่อยๆ โดยที่จะไม่สูญเสียโมเลกุลหรืออะตอมใดๆออกไป โมโนเมอร์ที่ใช้มักเป็นสารประเภทไม่อิ่มตัว เช่นเอทิลีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของโพลีเอทิลีนนั่นเองครับ
ครับ เรามาดูในส่วนของตัวอย่างพอลิเมอร์แบบเติมกันครับ ตัวแรกก็คือโพรพิลีน โพรพิลีนมีสูตรโครงสร้างก็คือ C พันธะคู่ C แล้วก็แตกกิ่งออกไปเป็น H อีก 3 ตัว แล้วก็ห้อยอีก CH3 อีก 3 ตัวครับ คราวนี้อ้าวถ้ามีโพรพิลีนเนี่ยจำนวนหลายๆตัวเราจะเขียนในรูปยังไงถ้ามาต่อกันหลาย ๆ ตัวครับ เราจะเรียกว่าพอลิเมอร์แล้วเราจะเขียนยังไง เราจะเขียนยาวๆไปเลยไหม ไม่ครับนักวิทยาศาสตร์ได้คิดมาแล้วว่า เราจะนำพันธะคู่ครับ สลายครับ แล้วก็ออกมาเป็นตัวที่คอยที่จะเกาะกันก็คือเชื่อมกันนั่นเองครับ เราก็จะได้ชื่อว่าโพลีโพรพิลีนนั่นเองครับ อย่างเช่นอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือไวนิลคลอไรด์เช่นเดียวกันครับ C พันธะคู่ C แล้วก็มีห้อย H แล้วก็มีแตกกิ่งออกไปเป็น Cl คลอรีนครับ ถ้าเป็นพอลิเมอร์ล่ะจะเขียนในรูปยังไงก็เขียนได้ดังต่อไปนี้เลยครับ ก็จะได้ชื่อว่าโพลีไวนิลคลอไรด์นั่นเองครับ
โอเคครับ เรามาดูในส่วนของโมโนเมอร์ 2 ตัวที่นำมาเสนอในวันนี้นะครับ ก็จะมีสไตรีนแล้วก็ไอโซพรีนนะครับ เรามาเริ่มที่สไตรีนกันก่อน ก็คือเราจะเห็นเป็นพันธะคู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้หลักการเดียวกันกับที่พี่วัชรพงศ์ได้อธิบายเลยนะครับ ก็คือการแตกกิ่งออกมานะครับ กลายเป็นพันธะเดี่ยว CH แบบนี้ ส่วนก็จะเอ้ยไม่ใช่ก็จะได้กลายเป็นโพลีสไตรีนนะครับ ส่วนไอโซพรีนเราก็ใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับคือการแตกหน่อแตกกิ่งออกมาแบบนี้นะครับ ส่วน พันธะคู่ตรงนี้ก็เกิดจากพันธะคู่ของโมโนเมอร์ 2 ตัวนี้ทำการช่วยกันช่วยพันธะเดี่ยวตรง C ตรงนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นพันธะคู่ของพอลิเมอร์ จะได้ชื่อเป็นโพลีไอโซพรีนนั่นเองครับ
ครับต่อมานะครับปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบควบแน่นนะครับ โดยปฏิกิริยานี้เนี่ยเป็นการเกิดพอลิเมอร์จากโมโนเมอร์ที่มีหมู่ฟังก์ชันมากกว่า1หมู่นะครับ ที่สามารถเมื่อเกิดปฏิกิริยากันแล้วเนี่ย หมู่ฟังก์ชันหมู่ใดหมู่หนึ่งจะหลุดออกไปนะครับ คล้ายกับปฏิกิริยาการควบแน่นของการเกิดเอสเทอร์หรือเอไมด์นะครับ นอกจากนี้ปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบควบแน่นเนี่ย ก็ยังให้น้ำเป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้ เหมือนกับปฏิกิริยาของเฮกซะเมทิลีนไดเอมีนกับกรดเอดิปิกนะครับ จะได้ไนลอน 666 และน้ำเป็นส่วนประกอบ โดยรายละเอียดของตัวอย่างของปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบควบแน่นนะครับ พี่กาฟิลนะครับจะเป็นคนแนะนำคนต่อไปนะครับ ว่ามีตัวอย่างอะไรบ้างขอบคุณครับ
สวัสดีครับ คราวนี้เนี่ยก็มาดูตัวอย่างโพลิเมอร์แบบควบแน่นนะครับผม ปฏิกิริยาแบบควบแน่นเนี่ยก็คือเกิดจากโมโนเมอร์ที่เขามีหมู่ฟังก์ชัน มันจะมาเชื่อมกันแล้วก็กลายเป็นสายยาวๆถูกไหมครับผม คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวอย่างกัน ตัวแรกเนี่ย terephthalic acid กับเอทิลีนไกลคอลจะสังเกตว่าภายในโมโนเมอร์ของมันเนี่ยเขาจะมีหมู่ฟังก์ชัน เพราะว่าปฏิกิริยาแบบควบแน่นเขาต้องมีหมู่ฟังก์ชันมาเชื่อมกัน แล้วก็ได้ผลพลอยได้เป็นน้ำถูกไหมครับ อันนี้เหมือนกัน ตัวแรกเนี่ย terephthalic acid เขาจะมีหมู่ฟังก์ชันก็คือกรดคาร์บอกซิลิก แล้วก็ส่วนตัวที่ 2 ก็คือ แอลกอฮอล์ OH แอลกอฮอล์โอเค คราวนี้เนี่ยมันจะเชื่อมกันยังไงเขา ตัวแรก terephthalic acid เนี่ย ไอ้กรดคาร์บอกซิลิกเนี่ยเขาจะดึง OH ออกมา OH ออกมา ตัวที่ 2 แอลกอฮอล์เขาจะดึง H ออกมา OH จากตัวแรกกับ H จากตัวที่ 2 จะรวมกลับมากลายเป็น H2O ก็คือน้ำผลพลอยได้ออกมาเวลามันเชื่อมกันก็คือน้ำนี่อันนี้คือของพอลิเมอร์จะสังเกตนะครับว่ากรดคาร์บอกซิลิกเนี่ย มันมาเชื่อมกับแอลกอฮอล์จะได้เป็นอะซิเตตเหมือนเวลาเราเรียนจำได้ไหมครับเวลาเราเรียน เคมีซีเนี่ยเราจะเรียนว่ากรดคาร์บอกซิลิกเนี่ยเขาจะมาเชื่อมกับแอลกอฮอล์จะได้เป็นเอสเตอร์เราเรียกพันธะปฏิกิริยาที่เกิดจากไอตัว2ตัวนี้กลายเป็นเอสเตอร์เรียกว่า esterification ก็จะได้เป็นโครงสร้างดังรูปครับผม คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวที่ 2 กัน เฮกซาเมทิลีนไดอามีนกับ adipic acid เหมือนกันการควบแน่นเขาก็ต้องมีหมู่ฟังก์ชันหมู่ฟังก์ชันของตัวแรกคืออะไรก็คือ เอมีน NH2 ส่วนตัวที่2หมู่ฟังก์ชันคืออะไรก็ COOH ก็คือกรดคาร์บอกซิลิกนั่นเองครับเวลาเขามาเชื่อมกัน สังเกตคาร์บอกซิลิกกับเอมีนคุ้นไหมครับเวลาเราตอนเราเรียนเคมีซี ถ้าเขาจะมาเชื่อมกันเนี่ยเขาจะได้น้ำออกมาผลพลอยได้ก็คือน้ำออกมาแล้วก็จะกลายเป็นนี่ NHCO ก็คือพันธะเอไมด์นั่นเองครับ นี่ก็จะได้รูปนี้ออกมา โอเค ต่อไปตัวที่3 lactic acid ก็ต้องดูก่อนเลย อันนี้เนี่ยจะต่างกับเพื่อนๆ ต่างกับตัวอื่น ตัวอื่นเนี่ยเขาจะมีโมโนเมอร์อยู่2โมโนเมอร์อยู่2เขาจะมาเชื่อมกัน แต่ว่าคราวนี้แลคติกตัวนี้ค่อนข้างจะมีปัญหา มันจะมีแค่ตัวเดียว นี่เขาจะมีแค่ตัวเดียว COOH เรามาดูก่อนหมู่ฟังก์ชันมีอะไรบ้าง มันจะไอ้ lactic acid เนี่ยมันจะมีอยู่2หมู่ฟังก์ชัน ก็คือแอลกอฮอล์ OH แล้วก็ COOH กรดคาร์บอกซิลิกอ่ะคราวนี้เนี่ยมันจะเชื่อมกันยังไงอ่ะเราก็ต้องดูมันมี2หมู่ฟังก์ชัน แล้วคือฟังก์ชัน2หมู่เนี่ยมันต่างกันไหม ใช่ มันต่างกันอ่ะ ถ้ามันต่างกันเนี่ย มันก็เกิดปฏิกิริยาควบแน่นได้ครับผม เพราะว่ามันเชื่อมกันได้ แล้วก็ดู O C O H เนี่ย OH หลุด OH ออกไป ส่วนฝั่งนี้ฝั่งซ้าย OH หลุด H ออกไป มาเชื่อมกัน กลายเป็นเอสเตอร์ COO อันนี้เราเรียกว่าพันธะเอสเตอร์จากคาร์บอกซิลิกรวมกับแอลกอฮอล์กลายเป็นเอสเตอร์หลุดผลพลอยได้ก็คือน้ำออกมา อันนี้ก็กลายเป็น polylactic acid ตามนี้ครับตามนี้ครับขอบคุณครับ
นอกจากพอลิเมอร์ที่ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับ ปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบควบแน่น ยังสามารถเกิดจากโมโนเมอร์ชนิดเดียวกัน ได้อีกด้วยนะครับ อาทิเช่นพอลีแซคคาไรด์หรือน้ำตาลหลายโมเลกุล ซึ่งเกิดจากกลูโคสมาเชื่อมต่อกันเป็นโซ่ตรง และยังมีพอลีนิวคลีโอไทด์ ซึ่งเกิดจาก นิวคลีโอไทด์มาเชื่อมต่อกันอีกด้วยนะครับ ครับ
วันนี้พวกเรากลุ่มปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบ
ขอบคุณครับ